หนุ่มศรรามเคยลั่นเลิฟซีนที่คนชอบที่สุดคือเล่นกับนางเอกคนนี้ ถูกจับตามองเรื่องหัวใจอีกครั้งสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ที่ทางด้านอดีตภรรยากุ้งพลอยประกาศขอจีบอีกครั้ง แต่ถ้าพี่หนุ่มมีคนคุยใหม่แล้วจะขอถอยทัพไม่อยากผิดศีลธรรมย้อนไปพูดถึงบทสัมภาษณ์ของพี่หนุ่มในอดีต เรื่องถึงฉากเลิฟซีนของดาวพระศุกร์โดยรายการนี้เป็นรายการออนแอร์ทางช่องเจ็ดมีกบสุวนันท์ป๋อณัฐวุฒิจุ๋ยวรัทยา บีสวิทร่วมรายการด้วย และมีบางช่วงบางตอนที่หนุ่มศรรามได้พูดขึ้นมาว่าผมเล่นละครมา สิบเจ็ด ปีจะบอกให้ฟังว่าไม่มีฉากเลิฟซีนฉากปล้ำไหน ที่คนดูชอบดูเท่ากับเรื่องดาวพระศุกร์พร้อมกับเดินไปนั่งข้างๆสาวกบ และทางด้านพี่หนุ่มก็ได้ถามแฟนคลับในสตูว่าเรื่องจริงหรือไม่ แฟนคลับก็ตอบกันพร้อมกันดังเสียงชัดว่าจริง งานนี้สาวกบถึงกับเขินเก็บอาการไม่อยู่กันเลยทีเดียวล่ะค่ะ